ข่าวดีครับทุกคนในตอนนี้นะครับคอร์สอบรมโซลาร์เซลล์ภาคปฏิบัติรอบประจำเดือนมิถุนายนเปิดรับสมัครเรียนแล้วครับโดยจะเปิดสอนในวันเสาร์ที่สามมิถุนายนนะครับถึงวันอาทิตย์ที่สี่มิถุนายนนะครับเปิดสอนที่จังหวัดสระแก้วใกล้ๆกับตลาดโรงเกลือนะครับเรียนกับอาจารย์สุกรอาจารย์แม็กครับแล้วก็เปิดสอนที่อำเภอศรีประจันนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีเรียนกับอาจารย์ก้าวนะครับโดยคอร์สอบรมคอร์สนี้นะครับเหมาะสำหรับท่านที่สนใจนะครับอยากจะนะครับประกอบอาชีพช่างโซลาร์เซลล์หรือเปิดร้านจำหน่ายโซลาร์เซลล์หรืออยากจะเอาความรู้เรื่องโซลาร์เซลล์นั่นแหละนะครับไปใช้ลดค่าไฟลดรายจ่ายภายในบ้านแล้วก็ภายในออฟฟิศของท่านนะครับหัวข้อการอบรมนะครับที่จังหวัดสระแก้วนะครับอาจารย์สุกรอาจารย์แม็กซ์นะครับจะสอนนะครับความรู้พื้นฐานเรื่องของไฟฟ้าตรงนี้ก็จะทำให้นะครับท่านที่ไม่มีความรู้พื้นฐานเลยเนี่ยนะครับก็สามารถเรียนได้เพราะอาจารย์แม็กซ์จะปูความรู้พื้นฐานให้ก่อนนะครับแล้วก็จะสอนนะครับภาคปฏิบัตินะครับระบบโซลาร์เซลล์แบบ off grid ก็คือโซลาร์เซลล์แบบที่ใช้แบตเตอรี่นะครับไม่ว่าจะเป็นชุดนอนนาโซลาร์เซลล์นะครับสำหรับบ้านอยู่อาศัยนะครับใช้เปิดตู้เย็นพัดลมทีวีหลอดไฟอันนี้อาจารย์แม็กซ์จะสอนวิธีการนะครับติดตั้งนะครับสำหรับระบบ off grid นะครับหลังจากนั้นครับก็จะมีนะครับเปิดสอนในเรื่องของตัวภาคการเกษตรนะครับก็นะครับที่สระแก้วเนี่ยจะสอนนะครับเน้นไปที่ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับหรือว่าเครื่องสีข้าวโซลาร์เซลล์ทุกคนนาข้าวเนี่ยนะครับทำนากันทั้งประเทศเลยนะครับก็นะครับจะมีเครื่องสีข้าวในครัวเรือนนะครับสามารถใช้พลังงานแสงอาทิตย์ได้นี้อาจารย์แม็กก็สอนด้วยนะครับเครื่องสับหญ้าโซลาร์เซลล์นะครับถ้าวันนี้นะครับเรานะครับทำพืชผลการเกษตรเสร็จแล้วนะครับเราเอาหญ้านะครับหรือว่าเอาพืชผลการเกษตรนะครับที่ทำเสร็จแล้วเนี่ยเอามาสับหญ้าเอามาทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับเอามาทำเป็นปุ๋ยนะครับก็จะดีกว่าเราไปเผานะครับตรงนี้นะครับอาจารย์แม็กก็จะสอนด้วยนะครับวิธีการทำเครื่องสับหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์ประหยัดไฟนะครับแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับแล้วก็โอ้โหที่กำลังเป็นกระแสมาแรงสุดๆเลยนั่นก็คือแอร์โซล่าเซลล์โอ้โหตอนนี้นะครับทางช่องรายการของพี่หมีเนี่ยมีพี่น้อง เอฟ ซี ทักมาถามกันเยอะมากนะครับว่าตอนนี้นะครับขาดแคลนช่างติดตั้งแอร์โซล่าเซลล์นะครับอาอยากจะซื้อแอร์โซล่าเซลล์เนี่ยแต่ไม่มีช่างติดตั้งนะครับก็ไปโรงเรียนกันเลยครับเรียนจบแล้วเนี่ยรับงานกับอาจารย์แม็กซ์ได้เลยนะครับก็อาจารย์แม็กซ์จะสอนวิธีการติดตั้งแอร์โซล่าเซลล์ด้วยนะครับนี่ก็คือหัวข้อการอบรมนะครับของนะครับที่จังหวัดสระแก้วนะครับใกล้ๆกับตลาดโรงเกลือนะครับเรียนกับอาจารย์สุกรอาจารย์แม็กซ์นะครับส่วนที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอำเภอศรีประจันกับอาจารย์ก้าวนะครับอาจารย์ก้าวก็เป็นอาจารย์วิศวกรที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องของการติดตั้งโซล่าเซลล์บนหลังคาบ้านหรือเรียกกันว่า solar rooftop ไม่ว่าจะเป็นนะครับใช้ลดค่าไฟภายในบ้าน ภายในออฟฟิศภายในสำนักงานหรือว่าภายในโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับอันนี้ก็สามารถไปโรงเรียนกันได้นะครับที่จังหวัดสุพรรณแล้วก็เพิ่มเติมเลยนะครับในตอนนี้กระแสแอร์โซล่าเซลล์มาแรงนะครับอาจารย์ก้าวก็จะสอนวิธีการติดตั้งแอร์โซล่าเซลล์ให้กับท่านผู้ที่สนใจเข้าอบรมด้วยนะครับเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่นะครับเข้าอบรมกันจบแล้วนะครับเป็นการอบรมโซล่าเซลล์ภาคปฏิบัติทั้งหมดสองวันนะครับทุกท่านนะครับที่อบรมก็จะได้เข้ากลุ่มนะครับไลน์กับทางอาจารย์นะครับแล้วก็สามารถนะครับที่จะปรึกษาอาจารย์ได้ตลอดนะครับและรวมทั้งสามารถที่จะรับงานติดตั้งโซลาร์เซลล์กับอาจารย์ได้ด้วยนะครับเรียนจบแล้วมีงานทำนะครับมีงานรองรับเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของราคาค่าอบรมนะครับในตอนนี้นะครับทางอาจารย์นะครับอยากจะให้พวกเรานะเนี่ยนะครับมีอาชีพนะครับโซลาร์เซลล์กันนะครับพูดง่ายๆนะครับก็อยากให้มีรายได้จากการนะครับเอาความรู้โซลาร์เซลล์ไปใช้ประกอบอาชีพนะครับก็เลยจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับจากราคาเต็มนะครับ หกพันห้าร้อย บาทต่อท่านเรียนทั้งหมดสองวันนะครับก็ลดราคาพิเศษเลยนะครับสำหรับในตอนนี้นะนะครับที่จังหวัดสระแก้วนะครับลดราคาเหลือเพียงแค่ สามพันเก้าร้อย บาทต่อท่านเท่านั้นเองเรียนจบทุกคนจะได้รับใบประกาศนียบัตรเอาไปประกอบอาชีพกันได้นะครับก็สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับของคอร์สอบรมหรือว่าสำหรับคนที่ต้องการจัดจองเรียนด่วนนะครับตอนนี้ใกล้เต็มแล้วนะครับก็สามารถนะครับทักไลน์เข้ามานะครับสอบถามกับทีมงานของพี่หมีโซล่าเซลล์ได้เลยนะครับที่ ไลน์ ไอ ดี S I A E C Band เขียนติดกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่หมีจะแปะลิงก์นะครับการแอดไลน์เพิ่มเพื่อนอัตโนมัติไว้ให้นะครับที่ช่องรายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้นะครับและสำหรับคนที่สะดวกโทรศัพท์นะครับก็โทรมาสอบถามได้เหมือนเดิมนะครับที่เบอร์ใหม่ของพี่หมีนะในตอนนี้นะทุกคนพี่หมีได้เปิดเบอร์ วี ไอ พี เอาไว้ให้แล้วนะครับนั่นก็คือเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด หก เก้า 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 ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด หก เก้า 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 โอ้โหเก้าเยอะมากครับทุกคนครับเรามาก้าวหน้าเรามาประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับและพบกันที่คอร์สเรียนนะครับทุกคนครับสำหรับในวันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ